หัวปีตากแห้ง
ค่ะ
โอ้โหหัวปีตากแห้งนี่ก็เป็นราคา ฝานหัวปีเฉยๆอย่างเงี้ยแล้วมาตากแห้งอย่างเงี้ยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องตากกี่กี่วันกี่
น่าจะเป็นอาทิตย์อะค่ะ
แดดอะพี่ ฮะ
น่าเป็นอาทิตย์
เป็นอาทิตย์เลย
ค่ะ
เอาหัวปีประเภทแบบไหนที่มาตากอย่างเงี้ย
ทั้งทั้งหัวเลย
หัวแล้วก็มาฝาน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 เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
คือไม่ต้องเอาเอาอะไรออกเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ ตากพอแห้งเสร็จเอามาส่งพี่
ใช่ค่ะ
พี่ก็รับซื้อ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
หลักสิบค่ะ
หลักสิบ
ค่ะ
โอ้โหสำหรับชาวสวนกล้วยที่มีปีเยอะ
ค่ะ
ก็ทำในกระบวนการนี้ได้
ได้ค่ะ
แล้วก็พี่ก็รับ
ค่ะ
เขาไปทำอะไรพี่
อ่าเป็นเกี่ยวกับหลังคลอดอะค่ะ
หลังคลอด
ใช่ค่ะ
แบบว่าอารมณ์บำรุงน้ำนมอย่างนี้ป่ะครับพี่
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ใครที่มีกล้วยทำสวนกล้วย